สวัสดีค่ะ คลิปที่ห้านะ คลิปที่ห้าก็แน่นอนค่ะเป็นสูตรที่เจ็ดแล้วนะคะนักเรียนก็ทยอยค่อยๆดูก็ได้เนาะเป็นสูตรที่เจ็ดนะคะเกี่ยวกับนะการ อนุพันธ์นะกับลักษณะนะไอตัวฟังก์ชันนะที่มันกลายเป็นมันมีสองฟังก์ชันหารกันอยู่ นะก็คือเป็น f(x) หารด้วย hx นั่นประมาณนั้นนะฮะอย่างเช่นฟังก์ชัน g เกิดจากสองฟังก์ชันหารกันเนาะก็เหมือนเดิมค่ะครูให้ f(x) แทนด้วย u hx แทนด้วย v นะก็กลายเป็น u หาร v นั่นเองเนาะก็เป็น diff u หาร v ค่ะ แต่เวลาเรามองเนี่ยนะคะคุณครูก็จะเป็นมองเป็นบนกับล่างนี่เพราะจำเป็นภาษาไทยมันก็คล่องคล่องกว่านะพอดีเนาะถนัดภาษาไทยนะฮะอ่ะนะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นเดี๋ยวเอาสีฟ้าในการเขียนให้เห็นความแตกต่างแล้วกันนะ แป๊บนึงนะคะนี่ก็จะมองเป็นนะคะ diff นะ d by dy d by dx เนาะก็คือของบนกับล่างอย่างนี้นะคะบนกับล่างเราก็จะได้ว่า ล่าง diff บนเวลาท่องนะล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง ส่วนล่างกำลังสอง นี่นะคะ เวลา นะฮะท่องจำก็ใครจะใช้แนวครูก็ได้ก็จะมองเป็นบนกับล่างก็จะเป็นล่างก็คือยกล่างขึ้นมาเขียน diff บน นะฮะลบบน diff ล่าง ส่วนทั้งหมดนะฮะด้วยล่างกำลังสอง อ่ะก็จะแบบที่ปรากฏให้เรียนได้เห็นตรงนี้นั่นเอง อ่านักเรียนก็จดให้เรียบร้อยนะหรือใครจะแคปไว้หรือว่านะจะพอสตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็บันทึกในเรื่องของรูปแบบตลอดจนวิธีการจำที่เป็นแนวที่ครูใช้ใช้มาเหมือนกันครูก็ใช้บนล่างมานะแต่โดยทั่วไปเขานิยมใช้เป็นอักษรของภาษาอังกฤษเนาะก็ตามนั้นนะคะ นะก็มองเป็นบนล่างไป โอเคนะคะมาเราจะไปทำการทดลองใช้สูตรนี้กับตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่สี่แล้วแต่เป็นคลิปที่ห้าเนาะเป็นคลิปที่ห้าละมาพร้อมนะคะ อ่านะฮะ f prime x นี่ แสดงว่าต้องการ diff ละ d by dx ของ x ส่วนด้วย x บวกหนึ่งอะไรคือ u u v หรอ นี่ค่ะ u บนนี่เลยที่วงกลมอันนี้ก็คือ u ส่วนข้างล่างนะฮะส่วนข้างล่างอันนี้ก็จะมองเป็น v หรือตัวนี้เป็นบน สีเขียวเป็นล่างนั่นเองนะฮะอันนี้ก็ชัดเจนประมาณนี้เนาะมาพร้อมกันนะคะ พร้อมกันนะ พร้อมนะล่างนั่นหมายความว่าคุณเขียนเฉยๆไม่ต้องมาเขียนดงดิฟทุกอย่างล่าง ก็เขียนไป x บวกหนึ่งใส่วงเล็บให้นางหน่อยก็ได้ล่างอันนี้คือล่างดิฟบนมีคำว่าดิฟแสดงว่าต้องเขียนเครื่องหมายดิฟ d by dx บนบนคืออะไรคือ x เฉยๆนี่คือล่างดิฟบนนะเสร็จไปละวรรคแรกลบ นะจำไว้นะถ้าเป็นการหารมันก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบ ลบบน บนคือสีอะไร สีเหลืองใช่ไหมครับบนก็คือ x diff ล่างสีเขียวต้องมาละ diff ล่าง x บวกหนึ่ง อ่า ล่าง diff บน ลบบน diff ล่างยังไม่เสร็จนะคะ ส่วนนี่ส่วนอะไร อ่าถูกต้องบางคนตอบเป็นล่างกำลังสองไงถูกต้องค่ะลูกนะคะ อ่าถูกต้องคนตอบในใจมาเรียบร้อยละล่างกำลังสองล่างเมื่อกี้เราเป็นสีเขียวก็เป็น x บวกหนึ่ง กำลังสองนั่นเอง นะทวนอีกหนึ่งรอบนะคะล่าง diff บน ลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสองก็เลยได้แบบนี้ออกมา จากนั้นอันไรมีเครื่องหมาย diff เราก็ diff ไปอันไหนไม่มีก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมให้นางอยู่สวยๆไปนะเออเขาเขาไม่ได้ diff เขาไม่ต้องไปบังคับเขาโดน diff นะคะ เออเนาะ มานะก็จะได้นะ x บวกหนึ่งครูแปลงเป็นสีเดียวกันหมดแล้วกันนะคะ diff x เนาะก็กลายเป็นหนึ่งไป ลบ x อยู่เฉยๆใช่ปะจากนั้น diff เข้าไปค่ะเดี๋ยวครูจะใช้ต่างสีนะคะ นี่ diff เข้าไปตัวนี้ แสดงว่าต้องได้อะไรออกมาคะ diff x ได้หนึ่ง นะคะอ่ะอีกอันนึงสีอะไรดีนะ อ่ะสีน้ำเงินเข้มละกัน diff หนึ่งได้ศูนย์ก็เป็นบวกศูนย์ไป นี่เรียบร้อยนะคะจากนั้นก็ส่วนค่ะส่วนนะคะ ล่างกำลังสองก็เป็น x บวกหนึ่งกำลังสอง มาเพราะฉะนั้น วงเล็บแรกก็กลายเป็น x บวกหนึ่งเฉยๆนะ วงเล็บนี้ก็ลบ x หนึ่งบวกศูนย์มันก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นคูณกันก็ได้แค่ลบ x เฉยๆเนาะส่วนด้วยนะฮะส่วนด้วย x บวกหนึ่งกำลังสอง นะฮะประมาณนี้ไป ก็จะได้ว่า x บวกหนึ่งลบ x x ที่ตัวเศษก็หักล้างกันไปเหลือหนึ่งเฉยๆหนึ่งส่วนนะ x บวกหนึ่งก็เรียบร้อยยกกำลังสองนี่ได้คำตอบเรียบร้อยละ ชิลมากสูตรดูยาวแต่เวลา diff แล้วเรียบร้อยปั๊บนะพจน์เขาไม่ค่อยยากด้วยก็โอเคสำหรับการเรียนรู้ในการเริ่มต้นว่าเหมาะเหมาะสมละสำหรับการเรียนรู้เริ่มต้นเพราะว่าก่อนครูก็ประมาณนี้เหมือนกัน นะคะเนาะเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ นะฮะ diff นะฮะพจน์ที่มันเป็นฟังก์ชันหารกันอยู่นั่นเองนะคะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ อ่าก็จะเรียบร้อยสำหรับก่อน on demand ครั้งที่สองนี้ละ อ่าสู้ๆค่ะอีกหนึ่งคลิปนะจ๊ะ จ้าเดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งคลิปกับคลิปที่หกค่ะ